สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่4ลีกครับ คู่แรกยอร์กซิตี้พบกับวีแกนแอตเลติกวีแกนแอตเลติกยังไม่แพ้ใครตลอด 6 เกมท้ายสุดทุกรายการที่ผ่านมาส่วนเจ้าถิ่นยอร์กซิตี้ฟอร์มหลังยังเอาแน่เอานอนไม่ได้คาดเกมนี้ยอร์กซิตี้แพ้ชัวร์ คู่ที่2น็อตเคาน์ตี้พบกับชรูบิลรี่น็อตเคาน์ตี้ล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะคลาวเลเท้า3-1 แถมฟอร์มเกมเย่ายังกำชัยไปได้ถึง 4 นัดจาก 5 เกมท้ายสุดที่ผ่านมาทุกรายการคาดเกมนี้น็อตเคาน์ตี้มีชัย คู่ที่3มอนซ่าพบกับยูเวนตุสมอนซ่าฟอร์มหลังทำผลงานหนักไปทางเสมอเสียส่วนใหญ่ต่างจากยูเวนตุสที่ไร้พ่ายตลอด 8 เกมท้ายในลีกบ่งบอกถึงฟอร์มที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนฟันธงยูเวนตุสบุกไหว คู่ที่4ลาดพันมาสพบกับเกตาเฟลาดพันมาสมีฟอร์มเกมเย่าที่ทำออกมาได้ดูดีไม่น้อยบวกกับผู้มาเยือนอย่างเกตาเฟ่ผลงานหนักไปทางเสมอซะมากกว่าในเกมเยือนที่ผ่านมาคาดเกมนี้ลาดพันมาสมาเต็ม คู่ที่5แรงพบกับสตาร์บูแม้แรงจะเพิ่งแพ้จาก2เกมท้ายสุดทว่าพวกเขาก็ยังมีผลงานที่ดูดีกว่าสตาร์บูที่ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยตลอด 7 นัดหลังสุดทุกรายการคาดเกมนี้สตาร์บูบุกแพ้5คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับอันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับเห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ